คุณพี่นกนะครับวิ่งมาจากอำเภอภาชีเอารถเก่านะครับมาแต่เช้าเลยขอ turn นะครับอยากได้รถรุ่นใหม่ถ้ากรณี turn ผมรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะเนี่ยมาดูรถสภาพนะครับคันนี้รถสวยนะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะ ครับมาคุยเราได้นะเราขายนะเราขายให้นะครับไม่แรงนะครับเราไม่ได้เอาอะไรเลยขายออกอย่างเดียวภาษีพรบครบเลย69แล้วนะครับกุญแจ2ดอกด้วยโตโยต้าโคโรล่านะครับคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผมขี่เรียบร้อยแล้วนี่สาขาตลาดดีๆอยุธยานะครับเข้ามาปรึกษานะครับเราก็ยินดีรับ turn นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยในกรณี turn นะให้ราคาสูงด้วยคันนี้จบไปที่ 50,000 นะครับแล้วก็นะครับ turn เอาซูซูกิเซียสปี 2019 นะครับมือเดียวไมล์น้อยรถตรวจ5ดาวด้วยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้งานต่อ
ถูกใจค่ะ
ราคาผมซื้อให้สูงไหม
สูงค่ะ
สูงนะ แบบนี้นะใครมีรถยนต์นะครับอยาก turn นะครับแลกเปลี่ยนนะครับเรายินดีรับ turn ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ฝากใครต้องการมีรถใหม่มาที่เต็นท์โจ๊กอยุธยาได้เลยนะคะ บริการดีตีเทิร์นให้สูงค่ะ